มาลอยกระทง
มาทำอะไรนะ
มาลอยกระทง มารอกระทง
มารอกระทงหรือลอยกระทงอันนี้กระทง
มารอกระทง
อันนี้คือของแม่ใช่ไหม
ของเราใช่ มารอกระทง ที่จะไปลอย
25 บาท นี่นะครับ ไหน
อันนี้ก็25 บาทคนละครึ่งด้วยเหรอ ถามเขาดิ
นี่ใบมะยม
รับคนละครึ่งเออท็อปนะต้องเอาใบนิยมเราจะได้นิยมชมชอบช่วยเขาซื้อหน่อย
มีคนละครึ่งไหม เอาจ่าย
เอาเงิน5 บาทอันนี้ท็อปใบมะยม
ใบมะยม อ้าวว่าจะไม่ลอยนะเนี่ยท็อปจะไม่ทน เอาใบมะยม อ่ะได้แล้วหนึ่งอัน หนึ่งสองสาม อ่ะไปเดินไป
ถ่ายเป็นรูปก่อนบ้าง
ถ่ายแล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาซ้ำแล้วไปดิ
ถ่ายรูปหรือเปล่าล่ะ
รูปไปแล้ว ค้างซะนานเลย จุด
มันไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกวิธีดูเขาทำเขาก็ทำได้ มันต้องวัดดวง
ต่อ
ครับเอาเลยถ้ายังไม่ได้ทำเสร็จเลยเดี๋ยวให้แม่ถ่ายให้อีกที มา ไปเลย
ไปไหนอ่ะ
ก็ไปลอยไงดับแล้วเทียนดับแล้วไม่เป็นไรเทียนดับไม่เป็นไร
โอ้ไปลอยยังไงอ่ะ
ก็ก้มลงไปเลยนอนลงไปกับพื้นเลย
ไม่ถึงแล้ว
เอานอนลงไป
ไม่ไหวแล้วทำบังให้แม่หน่อย ไม่เอาปวดเข่า แม่อธิษฐานก่อน
อธิษฐานออกเสียงหรือเปล่า
ไม่
ทำไมมันไม่มีแฟลชวะเปิดแฟลชดิ โอเคแบบนี้ดีกว่า โอ้ยตั้งนาน
อ่ะลง
อ่ะลองก้มลงดู
ก็ไม่ได้เอา
ลองดู
ไม่เอา
งั้นก็วางไว้ตรงขอบ
ไม่เอา
เอาวางไว้ทั้งนั้นนะ วางไว้ตรงนั้น ยากจังเลย
เออทางนี้สวยกว่า มันไม่มีแสง
แสงอะไร
เมื่อกี้มันมีแสง อธิษฐานแล้วก็ขอขมา ขอขมาขอบคุณน้ำพระแม่คงคา
สลามกะเตสลามกะโตย หรือเปล่า อธิษฐานก่อนเนาะ
อืม ตัวเองอ่ะแม่
ครับ
น่ะยังทำไม่ได้ นั่นป่านนั้นจะให้แม่ทำ
ไปเลย
จากมาก็แสนไกลก็เป็นห่วงบ้านอยู่เหมือนกันชีวิต ที่ยังต้องดิ้นรน อดทนและสู้งาน ไม่นานก็ถึงวันที่ฉัน นั้นจะได้กลับไป ตอนนี้ ต้องทำงานเหนื่อยล้าหิวเท่าไร ได้กลิ่นหอมพัดโชยมาแต่ ไกล กลิ่นหอมที่บางคนได้กลิ่นแล้วไม่คิดอะไรสำหรับฉัน กลิ่นนี้คือลมหายใจ ได้กลิ่นนี้ที่ไร ยิ่งทำให้คิดถึงแม่ กลิ่นอายแห่งรักแท้ ที่แม่ทำให้ด้วย ใจ กลิ่นข้าวไข่เจียวหอมช่างเย้ายวนหัวใจ อยากกลับไป กอดแม่ให้ใจอุ่น เดินทางมาแสนนานและต้องผ่านอะไรมากมายชีวิต ฉันยังไม่สิ้นหวัง ทางเดินที่ฉันเดิน เพื่อเงินและเพื่องานความฝัน นั้นยังอีกไม่ไกล ตอนนี้ ต้องทำงานเหนื่อยล้าหิวเท่าไร ได้กลิ่นหอมพัดโชยมาแต่ ไกล กลิ่นหอมที่บางคนได้กลิ่นแล้วไม่คิดอะไรสำหรับฉัน กลิ่นนี้คือลมหายใจ ได้กลิ่นนี้ที่ไร ยิ่งทำให้คิดถึงแม่ กลิ่นอายแห่งรักแท้ ที่แม่ทำให้ด้วยใจ กลิ่นข้าวไข่เจียวหอมช่างเย้ายวนหัวใจ อยากกลับไป กอดแม่ให้ใจอุ่น ได้กลิ่นนี้ที่ไร ยิ่งทำให้คิดถึงแม่ กลิ่นอายแห่งรักแท้ ที่แม่ทำให้ด้วยใจ กลิ่นข้าวไข่เจียวหอมช่างเย้ายวนหัวใจ อยากกลับไป กอดแม่ให้ใจอุ่น กลิ่นข้าวไข่เจียวหอมช่างเย้ายวนหัวใจ อยากกลับไป กอดแม่ให้ใจอุ่น